เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ dungeon ของฮีโร่มาแล้วนะครับผมก็เป็นน้องแซ่นะ หรือว่าน้องเย็นนะครับ อสูรสี่ดาวธาตุลมของเรานั่นเองเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูทีมฟาร์มนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกันคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับ ฝากกันติดตามฝากกันแชร์ช่อง BLUECHANEL ด้วยเนาะนะครับจะได้เป็นกำลังใจกับคนทำคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีมที่จะใช้นะครับผมว่าทีมนี้จะใช้อะไรบ้างเนาะอันดับแรกนะครับเป็นมังกรน้ำเนาะก็สามารถนะครับยืม monster เพื่อนได้ เดี๋ยวนี้เราสามารถยืมตัวเพื่อนลง 10 รอบได้นะในแต่ละดันนะครับฉะนั้นเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานเนาะนะครับถ้าเป็นเกมเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเพื่อน1คนยืมได้1ครั้งนะตอนนี้นะครับ1คนยืมได้10ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ rune มังกรน้ำนะครับผมก็จะเป็น speed นะครับ defense แล้วก็ defense นะครับตีแรงตาม defense นะฉะนั้นเนี่ยใส่เป็น defense ก็แรงแล้วนะครับไม่ต้องทำเป็น crit damage เนาะ skill 2 skill 3นะครับแม่นยำช่วยได้นะหรือว่าใครจะใส่เป็น damage แรงตาม speed damage แรงตาม defense ก็ได้นะครับผม อ่ะตัวต่อไปนะครับโอ้โห Shopee บอกว่าลดราคา <laughs> ยังไม่ซื้อนะฮะเอาไปเติมเกมก่อนนะครับ Shopee <laughs> ขอไป Shopee ในส่วนของกิมธาตุไฟนะครับก็เป็นกิมที่หลายๆคนเอาไปลงในส่วนของดันโกเลมนะครับก็เป็น2วิวนะครับผมก็1ไฟเนาะนะครับก็ใส่เป็น defense แล้วก็ defense แล้วก็ P ได้เลยแม่นนะถ้า75ได้จะดีนะครับก็ใส่แม่นเยอะๆหน่อย speed ออกให้ไวก่อนได้แอดนะครับ ตัวต่อมานะตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะครับอันนี้สามารถใส่เป็นแม่นได้นะครับใส่เป็นแม่นจะดีกว่าเนาะอันนี้ผมทำเป็นสาย attack นะไว้ตีคนด้วยนะครับก็ speed HP ใส่เป็นแม่นหรือ HP ก็ได้นะครับออฟลองเป็น แม่นเยอะๆนะครับผมหรือว่า artifact เน้น skill 2 skill 3แม่นอีกก็ได้นะครับต่อมาได้ลมนะครับผมใส่เป็น EX นะตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งผมใส่เป็นไฟหมดเลยนะครับจริงๆอ่ะจะใส่เป็น EX View ก็ได้นะอาจจะ2 วิว นะครับ1ไฟหรือว่าจะใส่เป็น EX กับอะไรก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็น rune ที่เพิ่มแม่นก็ได้นะเพื่อนนะจะมีเซต rune ที่นะครับช่วยเหลือเราเนี่ยในการทำแม่นได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือเซต rune นี้ครับ <laughs> เห็นไหมว่านะครับในส่วนของเซตเนี่ยก็คือ จะเพิ่มแม่นนะแค่เราใส่2เม็ดก็เพิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมลองให้ดูนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ นี่เห็นไหม2เซตนะครับแม่นเพิ่มให้พวกอีก 10% นะก็ถือว่าดีนะใส่สัก2เซตก็ได้นะครับป่ะเดี๋ยวไปลอง auto กันเนาะหรือใครที่มีพวกโทเทมไฟล่มไฟก็เอามาแทนแดดได้เลยนะครับป่ะเดี๋ยวไปลองดูกันครับผมว่าเล่นง่ายแล้วก็ชิลขนาดไหนนะครับ เมื่อก่อนนะไม่มียืมเพื่อนนะหา add เพื่อนได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครลงแล้วนะตายนะครับเนื่องจาก AI ออก skill ไม่ดีเนาะเพื่อนๆก็อาจจะเล่นกดมือก็ได้นะครับผมเนาะเพราะว่า ดันที่น่ากลัวนะน่าจะเป็นดัน3นะที่มันมีการลดเกรดนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวลองกดมือแล้วกันนะดัน10มันก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> นะครับอาจจะแบบตายได้นะ แล้วก็ skill ไปครับผม นะประมาณนี้นะเดี๋ยวพอขึ้นมาก็ตายกันหมดแล้ว นะใครจะเล่นแบบถนอมถนอมเลือดก็ได้นะแบบว่าโห auto ไม่ไหวพี่ rune ผมยังไม่แน่นนะเสายังไม่เต็มนะครับไม่เป็นไรเล่นแบบนี้ไปก็ได้ครับผม เห็นไหมตอนนี้เลือดผมก็แบบว่ายังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะเราก็แช่ไปก่อนนะครับนี่แล้วก็ skill ได้ก็ skill ไปเลยครับ แต่ก่อนเข้าด่านนะก่อนเข้าด่านก็แนะนำว่าให้เก็บ skill ไว้ครับให้เก็บ skill ของมังกรน้ำ skill 3ไว้นะ skill 3 2นะครับ นี่อันนี้ใส่ rune stun ข้อดีก็คือ stun ได้ด้วยนะครับนี่แล้วก็แปะพิษทำ dot ไปครับทำ dot ไปนะนี่ dot ไปอีกนะครับผมตัวไหนที่ขึ้นมาเนี่ยด้วยการที่เรามีกิมไฟนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยถึงกับแบบว่าเลือดไหลตายได้เลยนะเห็นไหมพอมี skill เราก็กดแบบนี้ได้เลยครับเพื่อนๆนะครับโอ้โหแต่โดนลดเกรดนะเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรครับผมยังไหวเนาะถ้าเกิดเราไม่ได้กดเองเนี่ยอาจจะลื่นได้นะครับมัน skill 3มาแล้วก็ค่อนข้างแรงนะ ในส่วนของไอ้เจ้าแจ็คสันเนี่ยแรงเอาเรื่องเลยนะครับอันนี้ก็ปลุกขึ้นมาเนาะจะได้เข้า turn ไวๆจะได้ตายไวๆครับผม นะแล้วก็แจกพิษเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือลดเกือบข้อแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเห็นไหมโอ้โหผมจะตายแล้วนะครับถึงบอกว่าให้ใส่เป็น HP ก็ดีนะสำหรับแม่มดมืดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น attack แบบผมเนี่ย มันจะบางครับผมมันจะบางแล้วก็ตายง่ายครับอันนี้ skill หนึ่งก็ตายแล้วแหละนะครับ ตายหน่อยเพื่อนเดี๋ยวค่อยๆไหลไปนะฮะ ดันต่อไปครับผมแช่ไปครับ นี่แล้วก็ skill เลยครับที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับผ่านด่าน3มาได้ก็เรียกว่าคุณประสบความสำเร็จไป เกิน 70% แล้วนะนี่อันนี้ก็คือแช่ไปเรื่อยๆนะครับแช่ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมเล่นง่ายไหมเพื่อนๆใครที่มีมอนอยู่ประมาณนี้นะครับอย่างหลักๆก็คือกิมไฟเนาะช่วยได้นะครับก็จะค่อนข้างเล่นได้ค่อนข้าง safe ค่อนข้างชัวร์นะอีกทีมหนึ่งที่เล่นได้ก็เหมือนกันก็คือจะเป็นอีฟิตมืดนะครับกิฟฟอนไฟเนาะหัวน้ำอะไรพวกนี้เล่นได้อยู่นะก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะเปิดเกาะแตกเขาเกิลยิงแล้วก็น้องฟานฮิวนะครับแต่ผมว่าอันนี้มัน เล่นง่ายดีนะแค่แบบคือหลายๆคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ลดไปอีกนะลดให้หมดหลอดนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าติดแช่จาก skill 3นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไปแช่อีกทีเนาะนะครับแช่เนี่ยก็จะกลายเป็น2 turn นะทำให้เรียกว่า ลุกขึ้นมานะครับตายได้เลยนี่ <laughs> เดี๋ยวดูนะพอลุกขึ้นมานะครับไอ้ตัวเนี้ยตายแล้วนะเพื่อนๆตัวนี้ตายแล้วนะแต่บางทีมันก็ไม่เห็นนะมันสุดขอบเนาะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ดีกว่า เนี่ยนะฮะลุกขึ้นมาเข้า turn นะครับแถวบ้านเรียกไหลตายนะครับ wave 6เนาะไม่มีอะไรนะครับเหมือนเดิมนะเป่าเข้าไปนะครับแต่ว่าเราอาจจะโดนไอ้ตัวแส้ลมฟาดมังกรน้ำตายนะอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าที่เหลือนะที่เหลือก็แจกพิษรัวๆนะทำให้นะครับในส่วนของเจ้าบอสนะตายได้เลยนะครับนี่เห็นไหม skill เข้าไปนะครับนี่ดูการไหลเห็นไหมเรียบร้อยง่ายไหมครับเพื่อนๆเนาะก็หวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะและใครที่จะไต่หอเฮลนะครับคุณสามารถใช้ทีมแบบนี้ได้เลยถึงไม่มีมังกรน้ำก็อาจจะใส่เป็น พาราดินแสงเอาไว้คอย provoke ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นอีฟิตมืดก็ได้เนาะหรือจะใส่ตัวฮิวไปสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ นะแต่ว่าในส่วนของไทแอดถ้าเป็นหอหายแล้วมันจะลงซ้ำไม่ได้นะลงได้แค่ตัวเดียวเนาะยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะเพื่อนๆนะสาเหตุที่ผมมีจำนวนนะครับเยอะถึง340นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมนะครับในส่วนของร้านค้ากิลตรงนี้นะครับนี่เพื่อนๆเข้ามาตรงร้านค้าเวทมนต์กิลเนาะตรงเนี้ยสามารถมีให้ซื้อครับผมมันจะมีชิ้นส่วนต่างๆนะของตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก แส้น้ำแส้น่าจะมีแส้ไฟด้วยนะแส้ไฟแส้น้ำน่าจะมีหมดเลยนะทั้ง3ธาตุเนาะแล้วก็ที่ผมจำได้คือมีแวมไฟ แวมน้ำมี Death Knight นะครับ Death Knight ที่เป็น4ดาวเนาะแล้วก็หมวยนะครับมีให้ซื้อเราก็มาซื้อเก็บไว้ก็ได้เนาะนะครับหรือใครที่ต้องการไปปั้นเล่นนะก็ดูคลิปรีวิวก่อนหน้านี้นะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ